สำหรับข่าวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นการจบคดีอย่างถาวรและของคดีของนายกปูนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปนะครับในวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับได้มีคำพิพากษายกฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ จากกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีนะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งอัยการสูงสุดนะครับพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นพ้องกับคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับโดยเห็นควรว่าไม่อุทธรณ์ครับ และจากนี้นะครับก็จะมีการแจ้งให้คณะกรรมการปปช.เนี่ยทราบแล้วก็รับฟังความเห็นของคณะกรรมการปปช.ต่อไป ก็เอาเป็นว่างานนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าการเดินทางกลับมาของนายกปูนะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกปูจะเดินทางกลับมายังไงและจะใช้กระบวนท่าไหนเพราะว่า พ่อใหญ่โทนี่เนี่ยก็ ใช้ไป หลายกระบวนท่าแล้ว ห้ามมุกซ้ำ ทีนี้ก็ต้องมาดูนะก็ต้องมารอลุ้นคือเคสของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะแตกต่างกับคุณทักษิณนิดหนึ่ง ตรงที่ว่าข้อแรกก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย คดีที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยโทษน้อยกว่าคุณทักษิณ แต่บังเอิญว่าไอ้โทษดังกล่าวนะครับมันมีคนติดคุกไปแล้วไง นั่นแหละ มีประเด็นอยู่แค่ตรงนั้นแต่ว่าก็ต้องดูนะครับว่าจะ กระบวนท่าไหน แต่ล่าสุดนะเรื่องข้าวไงมัน5 ปี 10 ปีข้าวอะไรมันต่างๆนานาก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูนะว่าจะมีการรื้อคดีหรือเปล่าหรือยังไง